ต้องมายามปลาของเทศบาลปากชมครับผมโดยท่านนายกกบวน นี่มันได้ปลาตัวบักใหญ่บันนี้ นายกกระบวนแจกป่าพี่น้องแจกอีหลีแจกอีหลี
เอามาฝากเอามาฝาก นายกเอามาฝากเอามาฝากมาฝาก
นายก นายนายกเทศบาลปากชมแจกอีหลีพี่น้องบ่ได้แจกเล่นๆนี่เนี่ย
เอาไป เอาไปซ่ากินเอาไปซ่ากินเอาไปซ่ากิน โอ้ยคักขนาดเลย
เขาว่าปลาอย่างนี้ครับนายก
ปลาโจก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 
ปลาโจกพี่น้อง
เดี๋ยวดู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 
โตโตโตโคตรพ่อโคตรแม่โจกไงคักไงในอีพ่ออีแม่เผย
โอ๊ย ปลา
บ่เคยเห็นไงปานนี้สักที ขอบคุณท่านนายกหลายๆครับผมครับผมครับผมไปเจ้าไหนใส่ถุงใส่กระเป๋าเบี้ยบานได้ดิ
ครับผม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  แล้วแต่แล้วแต่ใส่ถังใส่ถังไปเลย
ใส่ยัดใส่ถังเขาเข่าเลยนะ ก็ใส่ถังน้ำแข็งก็เนาะ
เออไปเลยใส่
ขอบคุณหลายๆครับผม
พอดให้ถังน้ำแข็งพร้อม
ขอบคุณหลายๆครับผม
ตั้งตั้งใจนี่นะ
เออปลาจากปากส้ม
เออ บ่สั่งสั่งปลาข้างนี้แหละกะครับผม
ปลาน้ำโขง
มันบ่ได้ก็เลยเอาปลาโจกก็เลยเอาปลาโจก
ปลายังก็ได้เบิด
เออ
ปลายังก็ดีเบิดที่สำคัญมันเป็นปลาฟรีพี่น้อง จากนายกกบวน เอามาลดแล้วพี่น้องปลายังเกาะปลาปลาโจกปลาโจกคุณนะตัวบักไงเบาเห็ดไตอันหนึ่งเสียงอึงโตหนึ่งโคตรพ่อโคตรแม่ปลาโจกพี่น้อง
ปลาโจกปลาโจก
<laughs> จากท่านนายก
กระบวนมีที
กระบวนมีทีนายกเทศมนตรีตำบล
เทศมนตรีเทศบาลปากชม
ตำบลปากชมพี่น้องเอ๋ยขอบคุณหลายๆเด้อท่านนายกเอ๋ยปะโถปะโถปะโถปะเนืองปะฟันมาสิได้ป่าตัวใหญ่จังที่จักยา
เออ
<laughs> มางานกินปลาลุ่มน้ำโขงสายน้ำสายลมเมืองปากชมมหัศจรรย์แห่งชีวิตได้ความมหัศจรรย์จริงๆได้โคตรพ่อโคตรแม่ปลาเมียบ้านพี่น้องเลย
ปลาโจกปลาน้ำโขง
ปลาโจก มาเด้อไปกินปลาโจกนำค่อยเด้อบ่แมนว่าเพิ่นบ่แมนว่าแสดงซื่อๆพี่น้องเพิ่นให้อีหลีใจดีครับพี่น้องปากชมนะขอบคุณหลายๆเด้อท่านนายกตำรวจเลยขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ยตอนรับดีให้ปากดีได้กระไร นี่ตัวได้ของค่อยล่ะ นี่เด้อ
เออ
พี่น้องเรียกซอยค่อยแน่ให้ค่อยตัวใดพี่น้องให้ค่อยตัวในทุ่งหรือตัวในนี้พี่น้อง
ตัวในทุ่งของตัวในทุ่งของคอยตัวในทุ่ง
เจ้าตัวในทุ่งตี เห็นบ่เจ้าคือเรียกตัวดีแท้
แม่ตัวทางล่างของคอยได้น่ะน้อย
เห็นบ่
เอ
ตัวในทุ่งนี้
อ
อันนี้น่ากลัวเว้ย
มันบ่ทันได้คีมเลยนะ
อย่าอย่าตัวค่อยเด้อ
เออคนบ่ตัวเจ้าเราอีหลี
ท่านเจ้าตัวนี้แล้วเจ้าน้ำแข็งให้ค่อยเด้อ
เออ
โอเคได้แนวไปฟักพอเท้าแล้วเบาให้ไตที่เมียก่อน
โอ้ยเนาะ เออเออ เออ
ที่ฟักเราไปฮะพอเท้าค่อย
เออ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 
ขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านนายกขอบคุณพี่น้องป๊อกไปไทยปักชมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ